งานศิลป์
โอ
มาส้ร้างงานศิลป์
เฮ็ดอีแตนบ่
อีแตนอีแตน
เอ อ ทำทุกอย่าง เอาอันนี้วัดเชือกทำไมครับนี่
เอา
วัดระดับบ่
เอาแนวเอาระดับมันนั่นแหละ
อันนี้สร้างเองหมดเลยบ่ จากทำสีเฉยๆอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้แล้ว
ต้องทำรถด้วย
อยู่ไม่ได้อย่างเดียวไม่ไหวอยู่ไม่ได้
โอ้เอาทุกอย่างเลย
อย่างเดียว อย่างอย่างเดียวไม่ได้
เออ
หน้างานไม่ได้ต้อง อะไรหลายอย่าง งานช่างไม่มีงานทำ ลูกน้องไม่มีงานทำเลย
<laughs> อันนี้ อู้หมดไปเท่าไหร่แล้วครับนี่
โอ้
คันนี้ตีไปกี่แสนนี่
รวบรวบเสนแล้วนี่ตอนนี้นี่
อันนี้รวบๆแสนแล้วบ่
เห็นแล้วนี่ทั้งซื้อพวก เหล็กซื้อคัสซีซื้ออะไรมาเนี่ย
โอ้อันนี้คัสซีก็ซื้อแยกต่างหากบ่อันนี้เป็นคัสซีของอะไรครับเนี่ย
ใช่ ของ L สองร้อย
อ๋อมิตซูนะ
นี่มิซูที่มันเป็นรถตำรวจแต่ก่อนน่ะนะ สี่ประตูอ่ะ
ครับ อ๋อแล้วอันนี้จะใส่เครื่องอะไรเครื่องอีแตนบ่
เครื่องอีเต็นนี่แหละ
โอ้สร้างเองเลย เอ้า
ลองลองลอง
เดี๋ยวอันเนี้ย อันนี้ต้องสร้างขึ้นมาใหม่วะนี่
อันนี้ต้องให้โรงกลึงก็ทำให้
เนี่ย
ครับ
อ๋ออันนี้ อันนี้ก็เกียร์
อันนี้ก็เกียร์ของมันแหละเพียงแต่
และอันนู้นล่ะครับนู้นก็เกียร์เหมือนกันบ่
อันนั้นเป็นเป็นเกียร์ใส่ใส่เกียร์อีกลูกหนึ่ง
อ๋อ
เหมือนเหมือนเหมือนคันนี้
เอาทำไมต้องใส่สองลูกครับ
ให้มันแรงให้มันแรง
นี่
ครับ
เอออยากแรงต้องใส่สองลูกบ่
ห้ามทด
ให้มันทดแบบ
อ๋อมันเหมือนแบบ ถ้าใส่ลูกเดียวก็ได้ก่อนใช่ไหม
แบบเหมือนเกียร์ slow เหมือนเกียร์ slow
อ๋อใส่สโลว์ ไอ้ยะ อันนี้ทำขายป่ะครับนี่
ไม่ทำใช้เองนี่
อันนี้ทำใช้เองป่ะ
ครับ
โอ
อ้อยไอ้น้อย
้
อนาคตก็ถ้ามีคนสั่งก็จะทำขาย
อืมเดี๋ยวก็ได้ขาย
จะทำแบบเสาเหมือนหกล้อเลย
เออ
ทำสเต็ปหกล้อมีดัมด้วย
อ๋อนี่ทำดำได้ป่ะ
ครับ
โอ
ดัมด้วย
้
ลองดูลองดู
ไม่ต้องลองแล้วนี่แบบนี้น่ะ ทำจริงแล้ว
ลองดูลองดู
วันนี้ก็เกียร์สองลูกเหมือนกัน
นี่แหละจะออกมาสเต็ปนี้แหละ
ใช่ไหมครับ
เนี่ยลองมาแล้วเนี่ยคนอ้อยสองสามปีแล้วเนี่ย
อันนี้นะอันนี้คนได้กี่ตันนี่
ตันเจ็ดตัน
กี่ตันครับ
หกตันเจ็ดตันแปดตันก็ยังได้เลย
นี่นะ
ครับ
เขาเขาเข็นแปดตัน
อ๋อ
เอาคนแปดตันเลย
เอาเวลาขนปุ๊บอันนี้ล้อนี้ก็ลง
ใช่
แต่ข้างหลังนี้ไม่ไม่มีแหนบ มีแหนบแต่ตรงนี้
นี่ละ
อันนี้ตัวรับเฉยๆ เจ็ดตันแปดตัน
เอาเป็นอาจารย์เอาเป็นอาจารย์
สบาย
ตันได้ไหม
ลมมันไม่พอเลยมันตัดไม่ค่อยสวย
อ๋ออันนี้อะไรตัดครับเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องอะไร
รัดมาก
พลาสมาพลาสมา
อ๋อไม่ต้องใช้แก๊สเลยเนาะ อันนี้นะ
อย่างนี้เลย
ตรงเป๊กเลยวะ
โอเคลมลมมันไม่พอ เอาไปแย่งช่างก็กลัวมีเรื่องกันนะ
เดี๋ยวนี้เหล็กแพงเนาะ
ครับโอ้นี่ซื้อไว้เมื่อสองปีที่แล้วเลยดิ
<laughs> อันนี้ซื้อไว้สองปีที่แล้ว
ถ้าถ้ามาซื้อตอนนี้ว่าตกแผ่นเกือบ ไม่ใช่จะเกือบสามพันบอก แต่ก่อนสองพันห้าเนี่ยเหล็กสี่มิลเนี่ย
สองพันห้าแค่นี้นะ
ครับ
สี่มิล
สี่มิลเนี่ยที่พวก ชุมพลเขามาทำหกโลกันเนี่ยเหล็กสี่มิล้
โอ
แต่ส่วนมากก็ใส่เท่าไหร่สามมิลเนี่ย คือสี่มิลเนี่ยเลย
วันนี้เราสี่มิลมันแล้ววัน
อืม
ทำสีอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ ต้องแบบนี้เลยครับ
ทำไมมีขยักอย่างนั้นนะบอล ไม่มีขยักขยักอย่างนั้น
<laughs> ยาวเลยลากยาวเลย โอ้
เยอะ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 
กินแล้วเหรอ โอ้
โอ้
มียึกยักยึกยักเออเข้ากล้องไม่ได้แล้วยึกยักยึกยักอยู่
ยิกยากวะ
เจอกล้อง
โอ้สวยกว่าเมื่อกี้อยู่
ไม่ต้องเคลียร์
<laughs>
เพิ่งใช้ได้ดิเคยใช้ได้ดิ
อันนี้
เพิ่งได้มา
เพิ่งได้มา ได้มาเท่าไหร่ครับนี่
หมื่นห้า
อันนี้มือสองบ่
มือสอง
มือสองหมื่นห้า
เขาให้มา
เขาให้มา
อูอยู่ชุมพลนั่นแหละเขาให้มา
โอ
อูชุมพลแหละเขาให้มา
้
ซื้อรถหกล้อแถมตู้
<laughs>
ไม่ใส่ข้างนี้ข้างนู้น
มันใส่ข้างนี้
ข้างนี้ต้อง
อืม นี่โอ้นี่
อืมทำดำด้วย
ตัดเสร็จจับได้เลย
ไม่ร้อนบ่
ไม่ร้อน
โอ้
ไปหาเหล็กตัวนี้ก่อนเลยครับ ไปหาเหล็กช่วงนี้ก่อน
นั่นแหละ
อันนี้บังโคลน
ตัวมีแต่เหล็กสี่มิลล้วนๆ
<laughs> เดี๋ยว
หาเหล็กมาทำตัวนี้เลย ตัดทีเดียวเลย เสร็จไหมวันนี้ช่างเลย
เอา เดี๋ยวนี้รถหายไปไหนหมด
เนี่ยผมว่าจะเก็บงานเก่าๆให้หมดให้มันแบบให้มันเสด็จสักทีนะ
แล้วก็จะรับงานใหม่
ครับเดี๋ยวจะลุยใหม่เลยทีนี้ ไอ้มันเค้นเข้าเค้นไปเค้นมาเค้นไปเค้นมาอยู่ เก็บไปหมดก่อนเลยเดี๋ยวรู้เหนื่อย
<laughs> โอ้มันต้องทำโดมแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
อยากได้ตรงนี้เยอะนี่
โอ้ทำโดมตรงนี้คือเลยเลยนะ ทำมาข้างหลังนี่เนาะ
ครับเนี่ย
โอ้พอดีเลย
ช่วงนี้นี่ ที่ทำงานทีนี้
เนาะ
โอ้อาเลยแหละ
มือหวาเลย มืออาชีพ
มืออาชีพเลย
จัดหนักจัดเต็ม <laughs>
แต่ไม่รู้ทุนอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวก็มา ต่อมาทีละนิด
ทุนทรัพย์อยู่ตรงไหนเนาะเซมเอ้ย้
โอ
ทุนทรัพย์นี่หาไม่เจอเลย
แกะเลยเนี่ย
เดี๋ยวก็มีครับ
เฮ้ยแกะเลยแกะเลย
เดี๋ยวมันก็มา อุ้ย
รูปของ
เขาจะเชื่อมต่อจากจากแท็กซี่มาบอกยังไงที่จะวางยาว
เดี๋ยว เบี้ยว อ๋อตั้งคนอย่าง
อืม
ฮะ พ่นพ่นจนไอ้เลอะเทอะแล้ว
<laughs>
ช่างบอกเหมือนคนห้าคันนะคันเดียว
เออ <laughs> เหมือนพ่นหน้ากันใช่ไหม ปกติเขาพ่นแลกเกอร์นี่เขาพ่นกี่รอบครับ ปกติอ่ะสามรอบ
สามรอบ
สามรอบ
อันนี้แกซัดไปห้ารอบแล้วใช่ไหม
หน้างานมันต้องเป็นอย่างนั้นดิเพราะว่าตัวนี้มัน
ไอ้หัวเกือบเป็นสิบรอบแล้วหัว
โอ้ <laughs>
ว่าบอลสวยแบบนี้เลย ยกแยกตัวนี้ เอาเอานี่ออกเลย ได้วางแผน โอ้โหใครจ้า
รถเซนุม รถเซนุม
ทั้งหมด เอาไปไว้ข้างหลัง
โอ้ทำอีแตนเลย แจ๋วแจ๋ว
อันนี้ตัดลงหมดเลยไหมเนี่ย
เนาะเพื่อเพื่อมาตรงนี้ดิ เดี๋ยวตรงนี้ที่นั่ง เป็นไรเนาะ ไปกินก่อน
นี่มันยังสูงอยู่ต้องเอาลง
เอาลง ระดับไหนดีวะ
น่าลงอีกสักนิดหนึ่งนะให้มันตรง
เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม
ให้มันตรงเลยเพราะว่าเพลาตัวนี้มันสั้นนะ
คลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ไม่ต้องให้มันเฉียงหรอก เพลาตัวนี้มันสั้นให้มันวิ่งตรงๆ